กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนครับอยู่ในช่องไอ้ต้นพาสวบ นะครับผมมือนี้นะครับ จะมาดักกุ้งอยู่ทงไฮทงหน้าครับแล้วก็สะเจ้าของนะครับผมเพื่อสิจะไปเฮ็ด เมนูมื้ออื่นเช้านะครับว่าจะเป็นเมนูหยังนะครับเดี๋ยวโปรดติดตามเอาละกันนะครับแต่มื้อนี้นะครับสิมาดักกุ้งครับก็สิเป็นขวดน้ำพลลิตรนะครับผมวิธีง่ายๆนะฮะเจาะรูนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นไว้ นะครับแล้วก็ใส่ หัวอาหารที่กุ้งสำหรับสิเข้าไปกินนะครับผม นะครับ มากันเลยครับมาเบิ่งกันเลยว่ามื้ออื่นเช้าสิได้กุ้งหลายหรือได้กุ้งหน่อย นะครับผม นะครับโยนเลย ดีนะครับง่ายๆครับ ทิ้งไว้ครับมาอีกอันเลยครับผม มื้ออื่นสิได้กุ้งหลายหรือสิได้กุ้งน้อย มาเบิ่งเอาได้ครับมื้ออื่นเด้อว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยัง
Okay.
คันได้หลาย หรืออาจสิบ่ได้เลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ครับ ดักกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมายามกันนะครับว่าสิได้กุ้งหลายหรือสิได้กุ้งหน่อยหรือสิอาจสิบ่ได้เลยก็ <laughs> นะครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับมื้ออื่นเช้านะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าผลงานผมเสียแล้วมันสิออกมาเป็นจังไดนะครับ
Okay.
Two thousand years later.
มาครับพี่น้อง ได้เวลานะครับมายามแล้วครับกุ้ง มาเบิ่งผลงานเอาละกันนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับตอนนี้กำลังเก็บกู้กุ้งอยู่นะครับผม นะฮะ โอ้ เออมดแดงเออมดแดงเออมดแดง พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เดี๋ยวเก็บกุ้งเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมก็สีเฮ็ดทำความสะอาดนะครับดักไว้เมื่อวานนะครับที่ ลงไปนะครับเป็นวิธีนะครับการเก็บนะครับอุปกรณ์ที่ดักกุ้งนะครับ ม้วนใส่ขวดนะครับเอาเชือกที่เฮาโยนลง นะครับก็ ขวดนะครับผมเก็บม้วนม้วนนะครับทยอยเก็บกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจน เสร็จปุละไปแล้วก็สิไปแยกคัดนะครับกุ้ง กับปลานะครับเพราะว่ามันร่วมกันเขาต้องเฮ็ดทำความสะอาดแล้วก็แยกนะครับ แล้วก็จะค่อยนำเป็น เมนูได้นะครับผมเดี๋ยวเอามาวางนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเก็บอีกอันนึงครับ มาครับตามมาเบิ่งครับพี่น้อง อืมได้ได้อยู่ครับนัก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  พี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ได้หอดปลาซิว ได้หอดปลาขาวได้ทั้งกุ้งครับ โอ้ยหมานหมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ โอ้ตัวใหญ่ๆ อวบ หลังจากเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮากะ มาคัดนะครับแยกออกกุ้งก็อยู่ส่วนกุ้งครับปลาก็อยู่ส่วนปลาครับเบิ่งครับพี่น้อง
Okay.
หลายๆขนาดครับพี่น้อง โอ้ยกุ้งเต้น เต้นออกแล้ว ครับเดี๋ยวผมคัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผมว่าสิได้หลายปันใดนะครับแล้วผมจะเฮ็ดเมนูอิหยังนะครับจะมาเบิ่งกันเลยละกันนะครับ
Okay.
มันไม่สวย เมนูนี่ครับเป็นกุ้งเต้นนะครับที่ผมได้ไปดักนะฮะแล้วก็แยกกุ้งกับปลาไว้นะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับช่วงนี้นะครับฉุกเฉินสักนิดนึงนะครับต้องขอประทานอภัยนะครับต้องย้ายสถานที่ท้ายนะครับผม นะครับรีบๆฮ้อนๆเลยละกันนะครับกุ้งก็กำลังเต้นนะครับพี่น้อง มาครับมาเด้อมากินน้ำกันเด้อครับผู้ใดมีกับข้าวกับปลาก็ มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
Okay.
กุ้งจากสระนะครับสดๆพี่น้อง เนื้อหวานขนาดครับพี่น้องครับ ลมกับพัดโชยมากครับพี่น้องฝนกับโปรยมาก เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วสีท้ายทำมือไหนฝนตกสู้มือสู้รอบ เนื้อกุ้งหวานหวาน ค่อยๆเคี่ยวด้วยพี่น้องเออ เนื้อกุ้งมันสิจำปาก แซ่บครับแซ่บแซ่บ เบิ่งกุ้งครับพี่น้อง ตัวยังไงครับพี่น้อง มันฟุ้งมันฟุ้ง มื้อนี้นะครับ ประสบความสำเร็จครับพี่น้อง ดักกุ้งตั้งแต่เมื่อวานมาย้ำเมื่อเช้า ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผม มีอีกบางรายครับอยู่ในกระถางพุ่น นะครับ โอ้คำโอให้พี่น้องเบิ้งให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผม ผู้ใดมีกับข้าวกับปลาก็มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ อืมแดดออกแล้วบัดนี้ โอ้ ขอประทานอภัยที่บ่ได้เฮ็ดนะครับสำหรับการปรุงกุ้ง นะครับกุ้งเต้นให้ให้พี่ให้น้องเบิ้ง นะครับผม มันฝ่าโพดครับพี่น้อง ฝนกับซิมาอีกครับพี่น้องฮะ น้ำบ่มีเลยสิสดน้ำจักหน่อย เผ็ดแขนโพดครับพี่น้อง อืมยังเต้นอยู่ครับ กุ้งยังเต้นอยู่ครับ หอมน้ำปลาร้าครับข้าวคั่วนัวๆพี่น้อง อืมเต้นไปใส่ล่ะมาพี่มาพี่ โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง สะใจแท้ๆ กุ้งสดๆเนื้อหวานๆจากสระครับพี่น้องครับ อือหือ ฟงไปพูดละ ผักกับกะซิมี่นะครับแตงกวานะครับ ถั่วฝักยาว อุ้ย แล้วก็ มะเขือพวงนะครับ น้องกุ้งยังไม่เสียชีวิตนะครับผม ยังเต้นอยู่นะครับพี่น้อง สะใจแท้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง น้ำหูน้ำตาแตกครับขอประทานอภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
Wow.
สุดยอดพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัว ทั้งเผ็ด
Okay.
ขอประทานอภัยครับ สุดยอดแท้ๆพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว สำหรับเมนูก้อยกุ้งนะครับมื้อนี้นะครับเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ็ดจนผมน้ำหูน้ำตาไหลนะครับน้ำตาแตกนะครับผม
Okay.
แซ่บเผ็ดนัวเนื้อกุ้งก็หวานหวานนะครับจากสระนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับผมจะเสนอเมนูอีหยังจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำละกันนะครับผม อี พี นี้ครับในช่องไอ้ต้นพาสวบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ